แต่เจ้คิดว่ามองอีกแง่หนึ่งสำหรับเจ้นะคะ มันจะทำเป็นการโปรโมทจังหวัดนครราชสีมาให้รู้จักกันมากขึ้น นอกจากผัดหมี่ที่อร่อยแล้วยังมีสาวโคราชที่แซ่บอีกนะคะ หลังจากที่เขาได้ชิมผัดหมี่แล้ว แล้วเขาก็อยากรู้ว่าสาวโคราชเนี่ยแซ่บขนาดไหนทำไมถึงได้ขึ้นป้ายขึ้นบอร์ดขนาดนั้น แต่เจ้คิดว่ามองอีกแง่หนึ่งสำหรับเจ้นะคะ เป็นการโปรโมทจังหวัดนครราชสีมาให้ ให้รู้จักกันมากขึ้น นอกจากผัดหมี่ที่อร่อยแล้วยังมีสาวโคราชที่แซ่บอีกนะคะ ในมุมมองของของแม่ค้าผัดหมี่นะคะ เจ้ว่ามันมันรู้สึกตื่นเต้นที่จะมีคนใหม่ๆกลับมาหาเราอีก ทีนี้หลังจากที่เขาได้ชิมผัดหมี่แล้ว แล้วเขาก็อยากรู้ว่าสาวโคราชเนี่ยแซ่บขนาดไหนทำไมถึงเอ่อ ได้ได้ขึ้นป้ายขึ้นบอร์ดขนาดนั้น แล้วในการที่ว่าติ๊กผิดติ๊กถูกเนี่ยมันมันคือคอนเทนต์ของเขา เราอย่าคิดมาก ถ้าเราคิดในมุมอีกมุมหนึ่งนั่นก็คือว่ามันเป็นการโปรโมทที่ ที่ง่ายๆเลยค่ะด้วยคำพูดที่ง่ายๆเหมือนกันในในความคิดของเต้ค่ะ
ครับ พริกผิดยังไงมันก็อร่อยอยู่นะ
อร่อยอร่อยอยู่แล้วค่ะแล้วยิ่งยินดีอย่างยิ่งเลยนะคะที่ให้เขามองต่างในเรื่องของคำว่าผัดหมี่กับสาวโคราชพอวันหนึ่งมันกลายเป็นในเรื่องเดียวกันไปอ่าอย่างอย่างที่ร้านนะคะน้องแอนโทเนียเนี่ยที่ที่ได้มาผัดหมี่ที่ร้านนั่นก็สาวโคราชค่ะดูแล้วกันว่าแซ่บขนาดไหนแล้วก็ยังผัดหมี่อร่อยด้วยนะคะ
ครับ อร่อยทั้งคู่เลย
อร่อยทั้งคู่เลยค่ะแซ่บทั้งคู่นะคะเอาเรามองเป็นมุมบวกในเรื่องของเรา
ครับ คือของเราเนี่ยคือว่า
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ